ไม่เป็นไรพี่วิ่งไปแต่มาขับพอโหดจังวะ
อ้าวตาเบิร์นมาอย่างงี้ต้องไปอ่ะ
มาเดี๋ยวกูไป
ตอนนี้
ใครอยู่กูบ้างวะ
ไหน
ไปดิ
ไอเบิร์นมาแล้วเหรอ
ไอเบิร์นมา
ไหนไปกูขอไปดูมันเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่หาจัดเลย
ผมเห็น
ไปกล้าไปดูเฮียเบิร์นปะ
บันเทิงเรียก
ไปดูมาแล้วเหรอ
เออมันมาแล้ว
ไป
เบิกรถดิไอเทมเบิกรถดิ
กูไม่มีรถซี่กูไปไหนกัน
ก็มันแทงกูไอ้เหี้ย
ไปดูมันดิไอ้เหี้ยเฮียเบิร์นนี่ตัวหาจริงนะกูมองมันทีไรหาตลอด
คนเขาเห็นกันทั้งโรงพยาบาล
มันคิดว่าเราจะซื้อวันอะไรก็ไม่รู้ผมเห็นมันพูดอยู่
ไม่ซื้อเรื่องมันหรอกกูจะกระทืบมันไหนเหี้ยเบิร์นอ่ะ
ไม่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ปกป้องตัวเองเองเว้ยไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบเราตีมันตีกลับอะไรเงี้ย มันเลือกเยซูเองเว้ย
ตีไม่ได้เว้ยเรามี story มันจะมามั่วทำไม
ไม่มันอ่ะแทงกูก่อนกูเลยตีกระบาลมันไปทีนึงเคาะสมองให้มันเข้าที่หน่อย
ตายเลยป่ะ
ตายเลย
โอ้ยเหี้ยนี่โลเบด้วยดิ โลเบกะวัด1-1เลยดิ
หนึ่งนะตรงนั้นพวกกูเต็มเลยนะมันเก่าจัดเลยอ่ะ คือมันเก่าจัดเลย
มันจะเอาใจแก๊งมันหรือเปล่าวะ
น่าจะสติหลุดเขางัดอยู่บอสงัดอยู่ ตี test คอมใหม่ไหมเนี่ย
คอมบอสอย่างแรงอ่ะ
อันนี้ไม่มีปืนนะตอนเนี้ย
กูไปจับปืนโอ้อย่างฟรีไม่ได้เล่นเลยวันเนี้ย
เย้แต่วันนี้ใส่โปรเทคว่ะ
อย่าบอกว่าบอสอย่าบอกว่าบอสไม่เล่นผมสามไฟผม
ไหนพี่ไอมายังไงเฮียเบิร์นมาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ขอโทษนะว่าผมตีเยอะไปหน่อยในสามไฟ
พี่ดอมมึงไปใส่ที่อะไรปอกแขนที่อะไรปัญญาอ่อน
สวัสดีครับ
เฮียเบิร์นมันบอกว่าพวกมึงไปใส่ปลอกแขนที่อะไรปัญญาอ่อนอย่างนี้ได้ไงวะ มันบอกว่าในประเทศอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเบิร์น
เดี๋ยวคุยกับสภาเลยสภาคุยหน่อยครับ
ผม เนี่ยครับสภาคนเนี้ยครับ
ว่าไงคะ
เนี่ยคนเนี้ยครับเฮียเบิร์นที่ผมเล่า มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับเฮีย
มีอะไรครับว่ามาเลยครับ
ก็คุณแทงผม
ไม่พี่ไอมาเลยว่าอยากยังไงเขาบอกอะ
ผมจะกระทืบคุณอะเอาตรงๆคือผมจะกระทืบคนแก่ครับ
อย่าเอาอาวุธหายครับ
กลัวไหมล่ะ
อ้าว
ไม่พอตอนนั้นสภาตอนนั้นเลยครับ
ตามนี้นะครับท่าน
อ่ะเดี๋ยวโอเค
โดนหลอกสภาโดนหลอก
ฮัลโหลครับสภาแล้วเขาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรหนีไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ อันนี้เราถาม
สวยครับ
บังคับไฟไหมครับสภากินตัวลืมอีกทีนี้
เดี๋ยวผมพูดเองก็ได้ครับคือผมอยากเอาอาวุธเขาหายครับ
อาวุธหายเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไหมครับ
พอดู
มาแทงผมอ่ะ
พอดูจากที่การกระทำแล้วก็คำพูดเขาดูไม่ได้แบบสำนึกว่าเขาผิดหรืออะไรเลยครับ เนี่ยดู
อันนี้ปืน
อะไรครับอะไรอะไรครับปืน ครับเป็น
กดผิดนะครับ
ใจเย็นครับผู้กองต้นกล้า
เดี๋ยวก็ร้องไห้อีก
ใครร้องอ่ะ
ใครร้อง
ใครร้องใครร้องใครไปเล่าให้มึงฟังหน่อยว่าใครร้องอ่ะ
เป็นไรครับนี่
เอาจากไหนอ่ะ
มาสภาครับผมว่าผมขอ
อยาก
กระทืบเขาดีกว่า มาครับมาไอเบิร์นมา
ไม่
ห่อเลยไหมครับ
ไม่เดี๋ยวคุยกับสบาน ตามนั้นเลยครับผมต้องการแค่นั้นแล้วก็
ปลด limit ไหมครับเฮียเบิร์นปลด limit ไหมครับ
ผมอยากให้เขาต้องการ
ครับ
ไอ้ประเด็นบังคับไฟไหมครับสภา
มันต้องบังคับไฟ
ใช่เพราะยังไงก็ต้องบังคับอยู่แล้วครับ
เพราะเป็น story ต้อง on ให้ครบด้วยเนี่ย
ใช่
เบิร์นโดนมีดกับพี่ไหมน้อง
ก็คือยึดตามเวลา story ปกติเลยครับ ตามเวลา peak time ปกติเลย
เอ้ยคือคุยผ่านนี่คือจะห่อได้ถูกตรงไหมครับ
ใช่ครับน้องชาย
อันนี้ตกลงกันก่อนว่า เล่นยังไง
ไม่แล้วไม่แล้วก็ไอเบิร์นมึงฟังกูนะไม่มีใครร้องตอนผิดยอมรับไม่ได้ปัดหนีเหมือนพี่มึงอะ แค่นั้นแหละ
สักครู่ครับ
มึงคิดเอาเอง
ขออนุญาตครับสักครู่ครับ
ไม่มีใครร้อง
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เคลียร์เรื่องแท็กให้ผมด้วยนะครับ
อ้าว
เอาเรื่อง
ใส่แท็กอะไรครับ
เฮ้ย
ใส่แท็กใครครับ
ไม่สบายตามนั้นก็ได้ครับเดี๋ยว สบายฟันไปเลยก็ได้ครับจะเล่นยังไง
ถูก ออกมาเลยดีกว่ามั้งเบิร์นน้องชาย
ครับว่าจะเอายังไง
แล้วแต่ครับยังไงครับคุย
ก็ตามนั้นเลยครับที่ผมเสนอสภา
คืออะไรตามนั้น
อาวุธหายครับ
กูจะกระทืบมึงไงไอ้เบิร์น
อาวุธหายยอมไหมคะ
ต่อหน้าสภามึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เมื่อกี้อย่างคว้าอาวุธเลยนี่ครับ คุยกับสภาหน่อยครับ
ทางสมอง
ผู้กองต้นกล้าคุยกับสภาหน่อยครับสภาคุยด้วยเนี่ย
คุยกับสภาหน่อยเบิร์น
ไปร้องไห้เธอ
เบิร์นมึงคุยกับสภาหน่อย
เดี๋ยวไปร้องตอนไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยเงียบดิเงียบดิกูฟังไอ้เบิร์นพูดอยู่
ไม่สภาฟันไปเลยครับ
อันนี้เรา
อันนี้สภาตัดสินใจได้ถูกไหมคนนี้ตัดสินใจได้ถูกเลยไหม
อยากให้หนูตัดสินใจไหม
แต่เอาจริงๆคือเอาจริงๆคือ
สภาตัดสินใจก็ได้ครับ
ไม่คือผมจะเล่นผมจะเล่นจนกว่าผมจะพอใจอ่ะเพราะว่าคุณกวนส้นตีน
ไม่สภาเข้าใจไหมครับคือเขาเป็นฝ่ายเริ่มแล้วพอมาคุยสภาเขาก็ยัง
ฝ่ายเริ่ม
ทำไมครับ
อ้าวมึงมาแทงกูอ่ะ
ทำไมครับ
เออ
ไม่จริงหรอ
ต้นเรื่องคืออะไรต้นเรื่องคืออะไร
อ้าวก็มึงด่ากูตอนบ่ายมึงด่ากูจริงปะล่ะ
พวกมึงด่ากู
ใครพวกมึงพวกกูอยู่คนเดียว
คนไหน
ไม่แล้วทีพี่บีม
เฮ้ยมึงเสือกเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
มาเอ้ยฟังกูไม่คุยแล้วออกมาข้างนอกมา
ไม่ เดี๋ยวบ้านสบายเนี่ยดูครับเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดหรืออะไรเลยครับก็ตามนั้นก็ได้ครับ
มาเบิร์น
อยากอยู่ดีๆไหมมึง
เอ้ยเบิร์นเป็นไรเบิร์น
พอย
ไม่ได้คุยสบาย ได้เอาอยู่แล้ว
จะเล่นกันแล้ว
ใช่ครับเขาก็ยอมรับที่จะเล่นครับ
แล้วไอ้เหี้ย
จนกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งยอมแพ้ใช่ไหมคะ
ก็จนกว่าใครจะอาวุธหายก็ได้ครับ ระหว่าง LK กับเนี่ยครับชื่ออะไรนะผู้กองต้นกล้าไหมเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
กับคุณเบิร์นนะคะ
ครับผม
อันนี้คือคุยก็ต้องคือตรงมีเป็นใบหรือเปล่าครับหรือยังไง
เป็นใบอะไรครับ ไอ้เบิร์น
ถ้า
มันไม่ใช่แก๊งมึงอยากได้เป็นใบมึงขึ้นแก๊งมาดิ
ประชาชนจะไม่นับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าผมแล้วแต่เรื่องคือหาผมเจอก็ถูกต้องไหม
บังคับเขาบังคับครับ
ตามความไฟ
ก็
เข้าไฟก็คือตามเวลา story
ก็ไฟหนึ่งก็ถูกเวลาก็ไฟเดียว
ก็ได้ก็ไฟหนึ่งครับ
ก็ได้
ไฟหนึ่งครับ
มีปัญญาเหรอคนเดียว
ครับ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 อย่าพูดเยอะครับเดี๋ยวหลุดเอาตามนั้นก็ได้ครับสภาเขาก็ยอมรับครับ
ไม่ได้บอกว่ายอมรับนะ
เอ้า
ไม่ได้พูดเลยว่ายอมรับเนี่ยเอ้ยปัญหาเลยหรือเปล่าดิ
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกเอาไงครับเอาเฮียเบิร์นอยากเสนอยังไงพูดเอา
เออเออเออ
เอา
เอาเราจะขอโทษขอโพยกันไหมจะได้จบจบเอาไหมล่ะ คุยกันดีๆก็ได้อะ
นี่รอก๊อฟมาก็ได้นะครับ
เอาเกี่ยวอะไรกัน
ตัดสินใจดีกว่า
เกี่ยวแล้ว
ไม่คุณจะคุยกับผมไหมคุณ
ไม่เรื่องมันเกิด
รอพี่ก๊อฟทำไม
เรื่องมันเกิด
ไม่หมายถึงว่าคุณอะคุยกับผมไหม
story มันก็ผ่านสะพานนี่
ไม่ก็หมายถึงคุณอะคุยกับผมไหมจะได้จบกัน
ไม่ฟังนะฟังนะคุณ
อ๋อไม่คุย
ฟัง
ก็โดนน้ำตีนกูไงไอ้เบิร์
คุณเป็นประชาชนอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรอยู่แล้ว คุณจะให้พวกผมรออะไรอีก
ผ่านสะพานนี่
มันก็เกิดขึ้นแล้วไงตอนนี้
กูว่าทืบได้อะเอาง่ายๆนะไอ้เบิร์นมึงปากดีอะ
สภาฟันมาเลยครับ
เนี่ย
เห็นไหมครับเขาก็จะเอาเนี่ย
มึงออกมามามึงออกมามา
เดี๋ยวสภาฟันเลยเดี๋ยวครับมัน
เอาอย่างนี้สภางั้นก็เล่นไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งคุยกัน
ครับเอาก็ตามที่ตกลงกันตามนี้กันครับ
มึงรีบออกมามาไอ้เบิร์นมาเอ้ยมึงปล่อยมันมาดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอา
ห่อครับห่อ
มานั่งหรอกไอ้เหี้ยแก่เอ้ย
ก็ถ้ามีโอกาสห่อก็จะห่อครับ
ต้องตกลงอะไรเดี๋ยวห่อครับเดี๋ยวตอนนี้มันห่อไม่ได้
ใช่อันนี้ก็
อันนี้ตีเร่งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
ถ้าจะห่อ
คุยกับพี่ก๊อฟอีก
กันไหมครับ
มึงอย่ายุ่งมึงไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วออกสภาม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 า
มามึงเดิน
มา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 
เอาวีลแชร์มาให้นั่งหรอก
เอ้ย
ไอ้สัตว์มึงออกมามา
มามามา
ไอ้เหี้ยแก่มึงเดินไหวป่ะให้กูเอาวีล
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับนั่งวีลแชร์หรอก
รอบหนึ่ง
ไปตักเตือนแล้วครับตักเตือนแล้วไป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 ออกสภามาอย่าเบิร์นเรื่องงองแงได้แล้วมาไปไปไปออกมาออกมาเอ้ยออกมา
ออกมาครับ
สภาไล่หน่อยครับไม่ยอมออกนะครับ
ไม่เดี๋ยวเล่น story กับมันต่อเนี่ย
ยังไงสรุปยังไง
ไอ้เหี้ยเบิร์นอย่างครับมึงต้องเอามันด่าเราไม่หยุดเลย
แชร์ดิมึงจับ
มันด่าพี่ไอ้เอ๋อน่ะ
ลิงนะตีคนแก่
สี่เดี๋ยวกลับเอง
เอามันไม่ออกอ่ะเนี่ยมันต้องออกแล้วเนี่ย
รอดิ
สภานะมันออกสภายัง
มันต้องออก
ยังมึงมันงองแงอยู่สภาเนี่ย
กูบอกให้ขับไปซี่เดี๋ยวกูกลับเอง
คุ้มครองประชาชนหรือเปล่าครับ
ผมรอนาน
สภารบกวนไล่หน่อยครับ
ไม่เห็นแล้วนะ
ออกเลยครับทุกคน
ครับออกครับอย่าเบิร์นครับอย่าดื้อครับ
มาอย่าดื้อ
อย่าดื้อครับน้อง ผู้กองต้นกล้าผู้กองต้นกล้าผู้กองต้นกล้า
ไอ้เบิร์น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ร้องไห้
ผู้กองต้นกล้าผู้กองต้นกล้า
ก็มาร้องไห้
อะไรมึงร้องไห้มึงเออไปเนี่ย
เฮ้ยฟังนะกูจะย้ำอีกรอบนะตอนกูผิดกูยอมรับแล้วกูไม่มีน้ำตากูแก่ไอ้สัตว์ผิดกับพี่มึงตาเหลยไอ้ความวุ่นความวุ่นความวุ่น เฮ้ย
ผมบอกให้แกมา
ออกอย่าล้ำออกอย่าล้ำออกดีออกดี
ออกมา
ดีออกดีเฮ้ยเรียไปเรียกสบายดิเรียกสบายดิ
กูจับนั่งวีลแชร์หรอกไอ้เหี้ยกาก
อะไรมึง
ไอ้เหี้ยที่ขำแห้งไอ้เหี้ยที่ขำแห้งไอ้เหี้ยไข่เยี่ยวม้าไอ้เหี้ยอึ่งไข่ใส่แว่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไข่เยี่ยวม้า
เหี้ยปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยอึ่งไข่ใส่แว่น
สุดท้ายร้องไห้
ไหนร้องยังไงวะ
ใครร้อง
ร้องตอนไหนวะ
เฮ้ยกูพูดตรงๆใครไปโม้ให้มึงฟังว่ากูร้องวะกูไม่มีน้ำตาแก่เลยมามึงไปพูด ไปถามลูกพี่
เอาให้พังก็ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาพังเลยเอาดิพูดดิจะโม้หรือจะฝอยจะโม้หรือจะฝอยพูดดิจะโม้หรือจะฝอยจะโม้หรือจะฝอย
ไหน
มันพ้นลมไปบ่วะมันพ้นลมไปบ่วะ
ไม่ได้ปะพัง
พูดดิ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 
ออกมาดิ
พูดดิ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 เอาอะไรมึงเอาอะไรมึงไม่เบื่ออะไรสัตว์
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ไข่เยี่ยมังเป็นบ้าเยี่ยอะไรสัตว์
พูดหน่อยหน่อยนึง
ให้กูพูด
ออกเลยสบายด่าสบาย
อยู่แล้วทีเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดิพูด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 ดิใครห้ามมันเนี่ยเฮ้ยเพื่อนใครห้ามพูดดิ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 พูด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 แล้วอยู่ดีให้กูพูดเอา
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มันบอกจะพูดแล้วให้กูพูดแทนอะไรเนี่ย สบายไล่หน่อยครับไม่ยอมบอกครับ
ไม่ต่อยกูแล้วเหรอ
อะไร
เฮ้ยร้องไห้ร้องไห้
ร้องดิ
สบายไล่หน่อยครับสบายไล่หน่อยครับ
เฮ้ยกูอยากได้ตัวตับอ่ะ
สบายไม่ยอมบอกเลยครับเนี่ยเดี๋ยวไอ้ลักกี้ออกลักกี้ออกลักกี้ออก
ไอดี10
ไอ้ลักกี้ออกลักกี้ออกให้เขาไล่มันออกอยู่คนเดียวเนี่ย
ตัวตับมาหน่อย
สบายไล่หน่อย
มึงใครจะถ่ายรูปเลย
มึงร้องไห้ทำไมอ่ะมึงร้องไห้ทำไมเฮ้ยเดี๋ยว
นี้หลบนี้หลบนี้
เฮ้ยมันเมมกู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 
เบิร์น
ไอ้เหี้ยไข่
ลืมด่ามันลืมด่ามัน
ไอ้เหี้ยไข่ไอ้เหี้ยไข่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ ตอนแรก ขอพูดเมื่อไหร่พูดอ่ะ ขอพูดเมื่อไหร่พูดวะ
คุยไอ้คุยไอ้คุย
ขอพูดเมื่อไหร่พูดไว้สัตว์ขอพูดเมื่อไหร่พูดไว้สัตว์
ให้กูพูดป่ะ
มึงพูดลมเป็นปะไว้สัตว์ มึงบุญลงเป็นปะวะ มึงขอพูดมาดิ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 
กูโดนไอ้เบิร์นฆ่า
ไอ้นี่มา
มึงขอพูดมาดิไอ้เจ้าตีมึงขอพูดมาดิ
กลัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระจอก
นี่
ไอ้เบิร์นไอ้กระจอก
เนี่ยใครยังไม่ง่วง
ไอ้เบิร์นไอ้กระจอก
ไอ้กระจอก
มึงบูทลมเป็นปะวะไอ้สัส
มันตีกูตายน้องไอ้เหี้ยกูอายว่ะ ขอไปผูกคอตาย
ไอ้เหี้ยเบิร์นร้องไห้สัตว์ เดี๋ยวกูจะพูดเดี๋ยวกูจะพูดเดี๋ยวกูจะพูด เมื่อไหร่มึงพูดอะไรไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะพูดเดี๋ยวกูจะพูดไอ้สัตว์ พูดกี่โมงไอ้เหี้ยปลุกกูได้
เอาไปดิเลขอะไร
ไอ้เหี้ย
เลขอะไร
1658
เขาโดนมาเพนตามเคสอ่ะ
ไอ้เหี้ยเบิร์นไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ติงตองเอ้ย
เอาตายหมดเอา
ไอ้ข้ามันใครอยากลูบมันก็ลูบเล็กกูให้ข้ามันแค่นี้แหละพรุ่งนี้มาต่อ กูจะหลุดว่ะ
มี story กับเฮียเบิร์นนะเพื่อนเต็มตัวนะ
ถ้าใครอยากหลุดเหี้ยเบิร์นเล็กก็มาเอานะ
อย่าถอดสูตรนะเรามี story นะ
เอาไม่ได้ยาวเลย
ไอ้ยอนเบิกรถดิ
ถามก่อนรูปลักษณะไอ้เบิร์นเป็นยังไง
ฮัลโหลครับหมอฮัลโหลครับสภาเขามีเพลงในตัวครับ
เอ้ยมึงมาถ่ายรูปมันลงทวิตดิหน้ามันอะ
ถ่ายรูปหน้าให้หน่อยดิ
ไปเรื่อย
ไม่รู้ไง
ไปเรื่อยไหม
อะไรมีเพลงในตัวหา
ผมมีเพลงในตัว24ขวดขวดละล้านหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด
โอ้โห
ขวดละแสนหรือเปล่าผมโดนอ่ะ
อุ้ย
ให้กูพูด
ให้กูพูดเออพูดดิพูดเมื่อไหร่พูด
ใช่เหรอมันมีเพลงเหรอ
มีเพลงในตัว24ขวดนะ
โอ้ยโอ้ยสภาครับ
ไอ้เชี่ยกระจอก
มันขวดเท่าไหร่นะขวดละล้านป่ะ
ขวดละล้าน
ขวดละล้าน
โอ้โหเบิร์นโตบอลมึงล่มแน่
เบิร์นซวยดิเบิร์นซวย
เบิร์นสวยแล้วเบิร์นต้องกู้แล้วเบิร์น
ซวย
เบิร์นกู้แล้วนะเบิร์น
ลูกบอลไม่มีเตะและสัตว์เตะหัวแม่งแทนเนี่ยไอ้เหี้ยตอนแรกหัวโล้นกระแดะโอป้า
มึงเจออัศวินล่มโต๊ะดิไอ้เบิร์น
ให้สภาดูให้สภาดู
มันมีจริงป่ะ
จริงดิเฮีย
เฮ้ยไอเทลลองก้มดิพี่ขอเชิญหน่อย
ไม่โดนผมไม่ยอมนะผมโดนมาก่อนนะอันเนี้ย
ไปหนึ่ง
พี่หมูเนี่ยรถคันนี้พี่หมู
อันนี้ ให้เขาตื่นขึ้นมาคุยก่อนได้ไหม
ขวดละล้านครับสภาขวดละล้าน
ได้ครับได้ให้หมอชุบเลย
ต้องใส่ฮูดอยู่ใช่ไหม
แล้วเอ
แล้วเอดีอ่ะ
เอ้ยมันยัดไม่ได้นะเพนยัดไม่ได้นะเพนยัดตัวไม่ได้นะ
เปลี่ยนไป
ไม่ได้
กูไม่รู้เลขมันด้วย
ลุงใส่เสื้อนั้นเล่นได้
ไอเบอร์โคตรสวย ผู้กองต้นกล้ามึงสวยแล้วไอ้เหี้ยวันเนี้ยอดไปอัดคลิปร้องเพลงแล้วมึง
เอาไว้ทำไมเนี่ยเอาเพลงไว้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้
เอามึงเอาเพลง
ไอ้เบิร์นมึงพกเฮ้ยเป็นประชาชนพกเพน
มึงพกเพลงทำไมอ่ะมึงพกเพลงทำไมเนี่ย
มึงปั๊มดิมึงปั๊มดิมึงปั๊มดิ
มึงใครที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่มึงตอบสภาก่อนมึงพกเพลงทำไมมึงตอบสภาก่อน
ทำไมมึงพกเพลงทำไม
เปไกลตีนที่ไอ้เหี้ยมาทำเหี้ย
มึงตอบสภาก่อน
เรื่องกับกูอ่ะ เขาฉีดยาไม่ได้นะหมอเขามีเรื่องกับผมครับ
ไอ้เบิร์ดไอ้กระจอก ไอ้เบิร์ดไอ้กระจอก
มันผ่านสภาแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ไอ้เบิร์ดไอ้กระจอก
สภาอะไรผ่านสภาก็ต้องห่อได้
มึงให้กูพูดไหมล่ะมึงให้กูพูดไหมล่ะ
ถอนยังไงล่ะ
ก็มึงให้กูพูด
ให้กูพูด
มึงให้กูพูดไหมล่ะใครอ้ามเฮ้ยใครอ้ามใครอ้าม
พูดดิ
เฮ้ย
ไม่เงียบดิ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 
เป็นยังไงไอ้เหี้ย
อ่ะพูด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 ดิพูดดิ
ไม่พูดสิ
เฮ้ยมึงฟังกูใครเปิด
แต่ขู่ทำไมมึงพูดดิ
ไม่มึง
โง่ของแก๊งมึง
ไม่มึง
แก๊งมึงดีตายอ่ะแก๊งมึงดี
ไม่พูดเลยพูดเลยพูดเลยอะไรอ่ะพูดพูด
พูดดิพูดดิ
เงียบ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 พูด
มึงพูด
ใครก็รู้ไอ้เหี้ย
อ่ะพูด
ก็รู้ไหลไม่มีใครเขารู้ครับมึงพูดดิมึงพูดดิ
พูดดิพูดดิพูดดิพูดพูด
สภาพอย่างนี้
ไม่ไรใครปิดปากมาเนี่ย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 
ไม่มึงพูดดิ
พูดกี่โมงเบิร์ด
อย่าร้องอย่าร้องให้
ไม่ไอ้ปิ้งปิ้งให้มันพูดดิกูอยากรู้อ่ะ
อ่ะพูดดิพูดดิเมื่อไหร่พูด
พูดอะไรพูดเนี่ย
เหี้ยมึงให้ใครพูดดี
ไม่
มึงก็พูดดิ
ไอ้เทวว่าไปกล้าพูดป่ะ
ไม่กล้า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 
สั่งมา
ไม่กล้า
ไม่กล้าไม่กล้า
ที่ฆ่าคนหนึ่งแหละ
ไม่กล้าไม่กล้าไอ้นี่ตัวกิกกี้ไอ้นี่ตัวกิกกี้ตัวกิกกี้
ตัวจี้ตัวจี้
ตัวกิกกี้
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่มึงไม่กล้านี่หว่าเอ้ยไม่กล้าพูดที่ว่า
เฮ้ยมึงฟังกูดิใครเปิดลูปแผ่นซีดีเนี่ยมันพูดหรือคำเดิมเนี่ย
ไอ้ขี้แงไอ้เหี้ย
ไอ้ขี้แง
แล้ว
ไอ้ขี้แง
เบิร์นเบิร์นเบิร์นน้อง
คุยเลยมั้ยเนี่ยครับ
นี่
ไปไหนมึงจะพูดอะไรมึงพูด
เมื่อไหร่พูดให้กูพูดป่ะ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 
ไม่มึงพูดทีดิแก๊งกูเป็นไงมึงพูด
อะไรให้กูพูดป่ะ
คนพูดไม่ใช่เหรอมึงเป็น
มึงให้กูพูดป่ะ
ไง
พูดดิมึงพูดมาเลย
พูดอะไร
อะไรมึงอาจจะพูด
มึงไม่มึงขู่ไม่ใช่เหรอมึงขู่ไม่ใช่เหรอมึงก็พูดดิมึงขู่ไม่ใช่เหรอ
พูดสิพูดสิพูดสิอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจวนทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะไอ้เหี้ยกระจอก
เอาเรื่องเพลงก่อนแล้วเราก็อย่ามาด่าหน้าสภาเหี้ย
ขายนี่มาใกล้
จะได้ไป
พูดดิควายแก๊งมึงกูก็รู้ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไปมาแล้วไป
ไไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว สภาคุยเรื่องเพลงเลยครับ
ไอ้เหี้ยเอาไหม
สภาคุยเรื่องเพลงเลยครับมึงกล้าดิ
เหี้ยมาดิเหี้ยกูยิงไปถึงที่ก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปมาแล้วไป
มาดิ
เฮ้ยพอดิ
ไปมันบ้ากันเดียว
ไอ้เหี้ย
ให้นายก
เอาไหม
นับ1 ถึง 3นะครับ
สภาคุยเรื่องเพลงเลยครับ
เทล
ไม่คุยเรื่องเพลงพี่
เทล
ว่าไง
หยุดกันหรือยังจะหยุดกันหรือยัง
ไม่คุยเรื่องเพลงพี่ไม่เกี่ยว
รู้แล้วรู้แล้วรู้ทุกเรื่องแหละ
พี่ฟังเลยพี่ฟังเลย
เงียบแล้วเนี่ยเราเงียบแล้ว
เงียบแป๊บนึงแจ้งให้ใจเย็นๆได้ไหม
Yes sir
สภาเขาจะไม่ไหวแล้วถ้าแม่เขาจะไป
โอเคครับโอเคครับ
เอาเรื่องเพลงนะครับเรื่องเพลง
วาเลียเช็คไว้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟมาก็จัดการ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เราดูไว้หรือยัง
วาเลียจำเรื่องเพลงไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนนั้น
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสภารับเรื่องไว้ก็ได้ครับ
เราเปิดกระเป๋าเขาดูหรือยัง
เปิดแล้วครับ
24
มีกี่ขวดครับ
มีทุกอย่างเช็คไว้เรียบร้อยนะ
โอเคครับผม
ถ้างั้นก็ไล่
ไปเบิร์นกลับที่เดิมไปเลิกงอแงได้แล้วเลิกงอแงได้แล้ว
เห็นบับนานแล้ว
กูจะเงียบ
ไปเพื่อนไปเพื่อนเบิร์นออกมาได้แล้วเพื่อนเบิร์น
มันรู้เราจะแก้แผน
เฮ้ยมันใส่เกาะมันใส่เกาะตานี้ใส่เกาะ
อุ้ย
ตานี้ใส่เกาะตานี้ใส่เกาะ
ไอ้ปัญญาอ่อนนี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โง่เหมือนเดิมอ่ะ
มันบุญลมเป็นบ่อมึงเอามันดีๆมันบุญลมเป็นบ่อ
จบแล้วเบิร์น
พี่ไอเอาดิพี่ไอเอาดิมันบุญลมเป็นด้วย
อย่ามาล้อเล่นกันเดี๋ยวเบิร์น
ไอ้เหี้ยใครมาทำเหี้ย
ใจดิ
เฮียเบิร์นลือ
เอ้ยเอ้ย
เฮียเบิร์นลือ
เรียล้อ
ไอเชี่ยกระจอก
ไอ้ไฮมึงทำอะไรอ่ะเพื่อนกูรับไม่ได้
อะไรอ่ะกูโดน
อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
กูรับไม่ได้จริงๆไฮเพื่อน
เอ้ยเพื่อนเราเอ้ยเพื่อนเราไปขอโทษสภาหน่อยเพื่อนไป เมื่อกี้เรา กดดันเขาจัด เฮ้ยไปขอโทษสภาหน่อยเพื่อนไป
เออวันนี้ยังไม่เจอฮือฮานะน่ายังไม่มาลง
สภาครับเมื่อกี้ทาง LK ขอโทษนะครับ
มันควรจะ
ไอ้รอด
แบบ อย่างน้อยก็แบบ
ขอโทษนะครับ
ให้หนูพูดก่อนให้หนูอธิบายก่อนก็ได้ ไม่ใช่ว่าแบบมาทะเลาะกันจนหนูไม่อยากพูด หนูไม่อยากตัดสินอะไรเลยตอนเนี้ย
อ่ะแล้วอย่างนี้ เขาก็จะโดน หมอมาก็ไม่ได้กลับโรงพยาบาลนี่ถูกไหม
ใช่ก็ตอนนี้เมื่อกี้หนูถามแล้วไงว่าแค่หลุบกันไปก่อนใช่ไหมพี่ก็บอกว่าใช่
ก็ใช่ไง
ก็หลุบกันไปก่อนก็ยังหอม
ลูบก็ต้องไปหลูบโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่ปิ้งถ้าตีลอง
ไม่เดี๋ยวหมอเขาก็เอากลับโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ใช่ถ้าหมอเห็นตี
เมื่อกี้เราชุมมาคุย
ครับผมทาง LK ขอโทษนะครับถ้าวุ่นวายอะไรไปขอโทษนะครับ
เราก็ต้องบอกหมอนะว่ามันเป็น
ไปเพื่อนไป
อ๋อตีเขา
บอกไอ้หลอดเข้าวอหน่อยดิเขาอยู่
เขาร้องเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเบิร์นเหี้ยเบิร์นเหี้ยควายเหี้ยเบิร์น
มองหน้าไม่ก็ตลกเลยสัตว์
ตัวมึงนี่ตัววุ่นวายตัวปัญญาอ่อนละแล้วคุยอะไรมีคุยอะไรเฮ้ยไอ้เบิร์นมึงขอพูดมาดิมึงมีเหี้ยอะไรมึงอยากพูดเหี้ยอะไร
แม่มึงฟังกูนะเว้ยตอนแรกมันหัวตอนแรกมันหัวโล้นตอนนี้มีผมไปสัตว์โอป้าจ้ะ
ไอ้เบิร์น
มันนามสกุลอะไรนะพี่
FWB
กูถามมึงหน่อยดิ
จะเอามันวะ
ไอ้เบิร์นกูถามมึงหน่อยดิ
มึงลงไว้
ไม่ไอ้เหี้ยมึงไหวป่ะเดี๋ยวกูจับแม่งนั่งวีลแชร์หรอกไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เขาจะเอามันลง
เบิร์นเหี้ยแก่
บอสยิงล้มสักสอง
FWB เขาว่า ใครจะเอามึงลงเนี่ยไอ้เบิร์น
สภาพไอ้เหี้ย FWB
คุยมันมีคนเอากับมึงด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยอมนะครับ
ไอ้เหี้ยปัญหาดีว่ะ
คุยเอ้ย
ไปเบิร์นมาสำหรับกูพอแค่นี้แหละเดี๋ยวมึงเจอพวกพี่กูต่อเลยไป